อาถรรพ์แรง4วันเกิดเทวดามาให้โชค ถูกหวยรับทรัพย์เป็นเศรษฐีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตากำลังจะพลิกผันร่ำรวยพลิกชะตาชีวิตเหนือความคาดหมาย ดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์โดยโชค สิ่งที่เหนือธรรมชาติจะบังเกิดแก่คนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ พ้นวันอาสานี้ ดวงชะตาเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์โดยโชค ดวงชะตาท่านใจเย็นๆกำลังจะมีสิ่งดีๆบังเกิดแก่ตัวท่านทั้ง7วันเกิดนี้ แต่จริงๆแล้วเราจะยกเว้นขึ้นมา4วันเกิด อาถรรพ์แรงมันหนุนนำดวงชะตาเป็นอย่างแรง นะครับ เทวดามาให้โชค ดวงชะตาพลิกผันร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เกิดเรื่องเซอร์ไพรส์เหนือความคาดหมายเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่าน 4วันเกิดนี้อยู่เกณฑ์ชะตารับทรัพย์รวยโชคเป็นเศรษฐีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง มาดูคนเกิดวันแรกกันครับ คนเกิดวันแรกคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์มีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นเหนือสิ่งความคาดหมายเทวดามาให้โชค หนุนนำชะตาอาจจะถูกหวยที่ท่านเคยซื้อไว้แล้วเลขนั้นบอกได้เลยว่าจะรับทรัพย์รวยโชคเป็นเศรษฐีรวยกันสนั่นเมือง รวยกันสนั่นเมืองดวงชะตาเทวดาให้โชคแล้ว คนลายมือกาบาทพ้นจากวันอาสานี้จะเกิดเรื่องราวต่างๆเรื่องราวลึกลับเรื่องราวอาถรรพ์สิ่งดีๆบังเกิดขึ้นมาเป็นอาถรรพ์ที่ดีนะครับจะมาหนุนนำดวงชะตาทางด้านเรื่องความรักการงานการเงินนะครับโชคลาภเงินทองวาสนาเข้ามาประเดประดังเข้ามาทำอะไรก็จะสมหวังดังใจหมายประสบความสำเร็จราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีการงานการเงินมีจำนวนมากที่คาดหวังเอาไว้ จะมาหนุนนำนะครับรับผลตอบแทนที่มากที่ คาดฝันเอาไว้อย่างมากนะครับคุณจะสมหวังดังใจหมายสิ่งที่คุณวาดฝันเอาไว้นะครับจะได้ดังใจหมายประสบความสำเร็จช่วงชะตาที่ท่านรอคอยมาเนิ่นนาน นะครับยืดยานวิญญาณข้างทางข้างถนนวิญญาณที่บริวารถนนแถวทางโค้งต่างๆนะครับแอบมองท่านอยู่นะครับไม่ต้องกลัวนะครับขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับใส่องค์พระแฝงเอาไว้และดวงชะตาจะเปิดนะครับกราบไหว้ตัวเรียกงศาลเจ้าบ่อเสือหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองนะครับผู้คุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆจะมาหนุนนำนะครับกราบไหว้ให้ดี นะครับผู้ใหญ่ผู้คุ้มครองรวมถึงวิญญาณญาติผู้ใหญ่นะครับปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาจะมาหนุนนำดวงชะตาอาจจะมีโชคลาภนะครับเข้าฝันเข้าบอกก็ได้คนเกิดวันจันทร์ มาดูคนเกิดวันอังคารนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาพลิกผันทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองอาถรรพ์แรงบังเกิดขึ้นแก่คนเกิดวันอังคารคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจอาถรรพ์แรงเทวดาจะไม่ให้โชคถูกหวยเร็วๆนี้ ดวงชะตาเช่นเดียวกับคนเกิดวันจันทร์มีผู้ใหญ่ปกปักคุ้มครองรักษาเช่นวิญญาณญาติผู้ใหญ่เกิดขึ้นตระกูลสายเลือดเดียวกันนะครับบริการ บริการประจำตำแหน่งของท่านอย่างเช่นกุมารทองหรือว่า นะครับ สิ่งต่างๆที่คอยติดตามตัวท่านมาอาจจะมาหนุนนำดวงชะตาพลิกผันทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองนะครับมีคนให้ความช่วยเหลือทางด้านเรื่องการงานการเงินเกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมีโชคลาภเงินทองวาสนาเทวดาจะมาให้โชคถูกหวยนะครับรับทรัพย์รวยโชค นะครับมีการปรับตัวเก่งสภาวะเป็นคนที่สามารถเข้ากับคนง่ายช่วงนี้มีอะไรดลจิตดลใจหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านสมหวังดังใจหมายปรับตัวให้ไวนะครับเรื่องเงินเรื่องทองปรับตัวให้ไวได้เงินมาแล้วเก็บให้เงียบนะครับดวงชะตามีการหมุนเวียนเก่ง นะครับจากการงานการเงินหมุนเวียนทำทุกสิ่งทุกอย่างสร้างผลกำไรเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นใบนะครับอะไรที่ท่านวางรากฐานเอาไว้ นะครับท่านจะถูกหวยรวยหุ้นเป็นเศรษฐีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองพลิกชะตาชีวิตมียศมีตำแหน่งเป็นผู้มีผู้ใหญ่ที่ นะครับในสายงานมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านรู้สึกว่ามันมีความเคารพยำเกรงกับบุคคลคนท่านนั้น นะครับเพราะฉะนั้นควรที่จะสังเกตลักษณะคนที่จะให้โชคลาภท่านได้ดีนะครับลักษณะสูงเข่ายาวนะครับ ดูง่ายๆว่าเป็นผิวดำแดงจะมาหนุนนำดวงชะตาพลิกผันทำให้ท่านประสบความสำเร็จราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีบางครั้งดูเป็นคนดุนะครับในสายตาคนอื่นนะครับแต่จริงๆแล้ว บุคคลท่านนี้เป็นคนที่น่ายำเกรงจะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านประสบความสำเร็จนะครับและทางด้านเรื่องความรักก็เช่นเดียวกันนะครับเพศตรงข้ามจะมาหนุนนำแต่ว่าดูลักษณะแล้วจะเป็นลักษณะที่ไม่ใช่เข้ามาหวานแหววแน่นอนนะครับจะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างจะเป็นเจ้านายลูกจ้าง นะครับอาจจะดูงงๆแต่ว่าสุดท้ายจะกลายเป็นแฟนกัน นะครับมาดูคนเกิดวันพุธคนเกิดวันพุธ นะครับตกตำแหน่งพรสวรรค์เทวดาปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาพลิกผันทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองถูกหวยมีโชคมีทรัพย์นะครับ อาถรรพ์แรงบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านอย่าคิดว่าอาถรรพ์ต่างๆนั้นไม่มีจริงบอกได้เลยว่าอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจนั้นมีจริงนะครับอาชีพอิสระนะครับอาชีพเสริมต่างๆจะมาเลี้ยงดูทำให้ท่านประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองรุ่งโรจน์ประสมเร็จสมหวังดังใจหมายหากกำลังจะนะครับสมัครงาน นะครับท่านจะสมหวังดังใจหมายท่านที่ตกงานอยู่จะได้งานทำพลิกชะตาชีวิตเทวดาจะมาให้โชคหลังพ้นวันอาสานี้ไปอาถรรพ์แรงบังเกิดขึ้นกับกากบาท X ตรงกลางหัวใจถูกหวยนะครับ มีดวงชะตารับทรัพย์มีโชคลาภก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องถูกหวยเสมอไปนะครับอาจจะมีโชคลาภทางด้านเรื่องมรดกนะครับโชคลาภจากการเดินทางไกล โชคลาภจากการเสี่ยงทายนะครับบางทีเราก็เสี่ยงทายก็ส่งผลทำให้ท่านประสบความสำเร็จราบรื่น อาจจะถูกคนบางคนเชื้อเชิญนะครับไปงานแต่งหรือว่าเชื้อเชิญไปทำอาชีพต่างๆอาชีพนะครับที่เกี่ยวกับนายหน้า นะครับผมก็สำคัญกับคนเกิดวันพุธมาดูคนเกิดวันพฤหัสบดีคนเกิดวันพฤหัสบดีตกตำแหน่งชะตา อโหสิกรรมนะครับตัดปัญหาต่างๆให้หมดไปสิ้นและดวงชะตาจะสมหวังดังใจหมายนะครับทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยวางไปทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอย่าไปอาฆาตแค้นใครอย่าไปสาปแช่งใครใครทำให้คุณเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานนะครับเจ้าหนี้ก็ตามนะเจ้าหนี้ก็ทำให้เราเจ็บได้นะครับยืมเงินไปนะครับบางคนก็ไม่คืนนะครับเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานกับปัญหาต่างๆคนโสดจะเลิกลากับปัญหาความรักรู้สึกว่า ฉันไม่ต้องการกับความรักแล้วแต่จริงๆไม่ใช่ครับดวงชะตาเทวดาจะมาให้โชคสมหวังดังใจหมายนะครับอาจจะมีโชคลาภทางด้านเรื่องความรักก็ได้ไม่แน่นะครับผมจะหนุนนำดวงชะตาพลิกผันทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองสมหวังดังใจหมายดวงชะตาจะเป็นอิสระนะครับมีอิสระทางด้านเรื่องความคิดเป็นคนที่มีความสุขในการใช้ชีวิตอย่างมาก มีความคิด นะครับอดทนอยู่ในกรอบของท่านนะครับเพราะฉะนั้นควรไปไถ่ชีวิตมากๆนะครับปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยโคกระบือนะครับแล้วดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์รวยโชคจะได้อิสระไงนะครับเทวดาจะมาหนุนนำให้โชคนะครับถูกหวยนะครับสิ่งที่ท่านวาดฝันไว้นะครับท่านจะสมหวังดังใจหมายการงานการเงินอิสระทางด้านเรื่องการเงินจะบังเกิดแก่ตัวท่านแต่อย่าลืมไปปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างที่มี นะครับปล่อยเขาไปนะครับผมไม่ว่าท่านจะเลี้ยงอะไรไว้นะครับก็ต้องดูนะสิ่งที่ต่างๆที่เหมาะสมนะครับบางคนอาจจะกักขังโดยที่บางอย่างไม่รู้ตัว นะครับไม่รู้ตัวทำให้ท่านรู้สึกว่าตัวเองก็โดนกักขังเช่นเดียวกันนะครับกักขังในที่นี้คือกักขังทางด้านเรื่องการงานการเงินนะครับเพราะว่าท่านอย่างเช่นท่านเลี้ยงอะไรบางอย่างเอาไว้นะครับไปจับมาจากเป็นสัตว์ป่านะครับ เป็นกบเป็นอะไรเลี้ยงเอาไว้นะครับแต่ว่าบางทีนะครับถามเขาไหมว่าเขาอยากอยู่กับท่านไหมนะครับเขาไม่ได้อยากอยู่กับท่านเขาอยากอยู่ธรรมชาตินะครับท่านก็ควรที่จะปลดปล่อยก็เช่นเดียวกับการงานการเงินของท่านนะครับถ้าการงานการเงินของท่านติดขัดรู้สึกว่ามันโดนกักขังเอาไว้นะครับก็ในเมื่อมีกินมีใช้ก็ให้มีเท่านี้ไงนะครับแต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะไปเติบโตทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่ราบรื่นไม่สมหวังดังใจหมายฉันอยากจะมีบ้านอยากจะมีรถมันก็ไม่ได้ในลักษณะนั้นมันไม่เป็นอิสระมันเหมือนโดนกักขังไว้ในอยู่ในกรงเล็กๆนะครับอยู่ในกรงเล็กๆรู้สึกอึดอัดเป็นอย่างมากเลยไม่เอาครับนะครับเราจะต้องปล่อยนกปล่อยปลาให้ชีวิตให้ทานนะครับและชีวิตของท่านจะเป็นอิสระต่อแต่นี้ไป นะครับโอเคครับขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ